หม่องนี้ก็เป็นสถานที่นะครับภายในวัดอีสานนะครับ บ้านเพชรเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านเพชรนะครับ ก็มีทายกทายิกานะครับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนหมู่บ้านนะครับก็ได้มานะครับตุนเตรียมงานนะครับ งานประจำปีประเพณีบุญเดือนสามของวัดอีสานของเฮานะครับในปีนี้นะครับจะจัดอยู่สามมือสามคืน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับก็จะมีอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็คือนะครับ เพื่อหาทุนทรัพย์นะครับบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับศาสนาสถานนะครับที่เก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสืบไปนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือนะครับสร้างความ สมัครสมานสามัคคีนะครับการทำงานเป็นหมู่คณะการมีส่วนร่วมนะครับในชุมชนหมู่บ้านเพื่อความมั่นคงความแข็งแรงนะครับในการบูรณาการของหมู่บ้านต่อไป นะครับ ครับช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงการตุนเตรียมงานนะครับพ่อพี่น้องนะครับทายกทายิกานะครับผู้นำชุมชนหมู่บ้านคณะกรรมหมู่บ้านนะครับได้ออกมาตุนเตรียมงานนะครับงานก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ยังบ่ทันได้มีความพร้อมนะครับกับประชาสัมพันธ์บอกเรานะครับให้กับพ่อพี่น้องนะครับในชุมชนหมู่บ้านของเฮาเนี่ยนะครับแต่มาซอยกันนะครับคนละไม้ละมือกับหวังว่านะครับคงจะรับความร่วมมือนะครับร่วมแรงร่วมใจจากพ่อพี่น้องนะครับด้วยดีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับงานปีนี้นะครับงานประจำปีนะครับของวัดอีสานของเฮาก็ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติมานะครับตั้งแต่หลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ปฏิบัติมานะครับก็ถือว่าเป็นงานประจำปีนะครับในส่วนนี้ นะครับสำหรับงานนะครับในปีนี้นะครับจะมีพิเศษนะครับ จัดเป็นสามมือสามคืนนะครับทุกปีจะจัดอยู่สองมือสองคืนนะครับในปีนี้นะครับจะมีพิเศษนะครับอยู่มือหนึ่งนะครับคืองานฉลองนะครับสัญญาบัตรพัดยศชั้นเอก นะครับของพระคุณเจ้านะครับพระครูสุรธรรมโสพลเจ้าอาวาสวัดอีสานนะครับในพิธีการนะครับคงจะเริ่มตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกานะครับถึงสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับจากทุกสารทิศนะครับเดี๋ยวมาร่วมนะครับแห่ฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระครูชั้นเอกนะครับของพระครูสุรธรรมโสพลเจ้าอาวาสวัดอีสานในครั้งนี้นะครับโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับครับงานวัดอีสานนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับการตุนเตรียมงานก็ต้องใช้เวลานะครับ ฉะนั้นงานจะสำเร็จลุล่วงไปบ่ได้นะครับถ้าขาดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพ่อพี่น้องในชุมชนหมู่บ้านนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพ่อพี่น้องที่พ่อว่างจากภารกิจนะครับขอขอให้เสียสละเวลานะครับส่วนตัวนะครับให้มาซอยเหลืองานชุมชนส่วนรวมในครั้งนี้นะครับโดยพร้อมเพรียงกัน ครับสำหรับมหรสพสมโภชภายในงานนะครับจะมีอยู่สามมือสามคืนนะครับ ขึ้นมาที่สิบสองนะครับก็คือหมอลำก่อนย้อนยุคนะครับ ที่จะมาให้ความสำราญนะครับให้กับพ่อพี่น้องนะครับคนแก่ผู้เฒ่านะครับที่เพิ่นได้มักนะครับ ขึ้นมาที่สิบสามนะครับก็มีหมอลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะครับเดินทางมาจากอำเภอ นะครับ กันทรวิชัยในจังหวัดมหาสารคามนะครับคณะใจเกินร้อยนะครับที่มาให้ความสำราญให้กับพ่อพี่น้องนะครับในคืนวันที่สิบสาม คืนวันที่สิบสี่นะครับก็ถือว่าเป็นคืนหัวใจของงานนะครับ ในในมหรสพสมโภชนะครับก็จะมีหมอลำเลืองต่อก่อนนะครับวงใหญ่ นะครับติดลำดับ top ๆของภาคอีสานของเฮานะครับก็คือคณะรัตนศิลป์ อินตาทยราชนะครับเดี๋ยวไม่สร้างความสำราญให้กับพ่อพี่น้องในคืนวันที่สิบสี่นะครับอย่างเต็มอิ่มนะครับสามมื้อสามคืนนะครับสำหรับมหรสพสมโภชนะครับงานประจำปีประเพณีนะครับบุญเดือนสามวัดอีสานของเฮานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์บอกบุญไปยังพ่อพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลหรือจากทางไกลทางต่างจังหวัดนะครับก็ให้มาร่วมงานนะครับประจำปีวัดอีสานในปีนี้นะครับที่บ้านเพชรเหนือหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิของพวกเขานะครับประชาสัมพันธ์บอกบุญให้กับพ่อพี่น้องนะครับได้มาทำบุญร่วมทำบุญกันนะครับในงานประจำปีในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับในท้ายสุดนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับบริษัทสมุนไพรไบโอทีนะครับ นำโดยนะครับนายห่างเทพชัยประพงศ์นะครับพร้อมทีมงานนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของละวันซอยดาวนะครับหรือการถ่ายทำทีวีนะครับในมือวันที่สิบสองนะครับตลอดทั้งคืนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณไปอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอสวัสดีครับ